สวัสดีครับ วันนี้เรามาเกาะติดประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิอู่ตะเภาซึ่งตอนนี้กำลังมีประเด็นเรื่องการแก้ไขสัญญากับบริษัทเอกชนผู้รับสัมปทานอย่างเอเชียเอราวันหรือเฮิร์หนึ่งนั่นเองครับ เรื่องของเรื่องก็คือทางหนึ่งได้เสนอขอแก้ไขสัญญาบางส่วน ซึ่งก็สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่าย โดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมที่ได้ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนเลยครับว่าการจะแก้ไขอะไรก็ตามต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมและโปร่งใสที่สุด ท่านปลัดกระทรวงคมนาคมได้เน้นย้ำเลยว่าข้อเสนอแก้ไขสัญญาจากทางเอกชนนั้นอาจมีความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ข้อโต้แย้งทางกฎหมายในอนาคตได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนโดยตรงดังนั้นกระทรวงคมนาคมจึงต้องตรวจสอบทุกรายละเอียดอย่างรอบคอบที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบหรือเสียเปรียบจนเกินไป คือข้อเสนอแก้ไขสัญญานั้นจะส่งผลกระทบต่อภาครัฐอย่างไรบ้างมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคือจะกระทบต่อค่าโดยสารและบริการที่ประชาชนจะได้รับในอนาคตหรือเปล่า แน่นอนว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้เป็นเมกะโปรเจกต์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วขึ้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ แต่หัวใจสำคัญก็คือโครงการใหญ่ขนาดนี้ต้องเดินหน้าต่อไปบนพื้นฐานของความถูกต้องและเป็นธรรมครับ การเจรจาแก้ไขสัญญาจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุด เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยที่ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดตามเจตนารมณ์เดิมของโครงการ เราในฐานะประชาชนก็ต้องคอยติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะมันคืออนาคตการเดินทางและเศรษฐกิจของประเทศเราทุกคนเลยทีเดียวหากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบนำมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบทันทีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญขอบคุณสำหรับการรับชมครับ